この世の邪悪を片付けてから神の裁きを受けよう。この世の邪悪を片付けてから神の裁きを受けよう。
สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง อบอยซ่าแคสเกม วันนี้คุณก็อยู่กับ Saint seiya Aweakening ยังมีใครเล่นอยู่ไหม <laughs> พอดีเราได้ตัว ระดับเทพมานะครับ นั่นก็คือเจมินี่คาน่อนนั่นเอง ถามว่าเทพยังไงคือแบบ skill สุดโกงโกงอลังการโกงแบบ เออ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าว่ามันโกงยังไงนะ อ่ะโอเค เราไปดู skill กันเลย โบ๊ะบะโบ๊ะบะ อ่ะ เรามาดู skill ของเจมินี่กันนะครับ เจมินี่คาน่อน skill แรกก็คือ skill โจมตีปกติ แต่ว่าเรามาดูค่าที่เลเวลห้ากันนะจ๊ะ เรามาดูที่เลเวลห้านะ จะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ โจมตีปกตินะครับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อตัว summon ของเราหรือร่างแยกเงาของเรานะครับ ตัวคานอนเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการเรียกร่างแยกเงามาด้วยอย่างกับนารูโตะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการโจมตีเนี่ยนะครับ จะสะสม stack เมื่อมีการโจมตีครั้งต่อไปนะครับ ก็ตัวร่างแยกเงาก็จะช่วยโจมตีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นนั่นก็คือ skill ของเขานะครับ skill ที่สองก็เหมือนกันนะครับ เป็นการใช้ท่าไม้ตายของเจมินี่ซากะที่เรียกว่า Galaxy Explosion แต่ว่าจะเป็นท่าไม้ตายที่โจมตีเดี่ยวนะครับ ไม่ได้โจมตีกลุ่มแบบของซากะนะครับ ก็อ่ะมาดูที่เลเวลห้า เลเวลห้าจะทำ damage สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้านะครับ สุดโหดเลยทีเดียวนะครับ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มอ่า จะเพิ่มตัวเนี้ยไอตัว stack เนี่ยตัวอะไร <laughs> ตัวตั้งใจ <laughs> เขาเรียกว่า skill ตั้งใจ stack นะครับ จะเพิ่ม stack สาม stack นะครับ ก็ ไอ stack เนี่ยนะครับห้า stack เนี่ยจะทำให้ไอตัวร่าง summon เนี่ยช่วยโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ จะสะสมได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบ stack นะครับ ร่างแยกก็จะคือจะช่วยโจมตีห้าครั้งนะครับ ส่วน skill ที่สาม เนี่ย skill ที่สาม อ่ะทุกครั้งที่มีสิบ stack นะครับ จะโจมตีเพิ่มหนึ่งครั้งอ่ะถ้าเป็นเลเวลห้าก็คือทุกครั้งที่มีห้า stack นะครับ จะโจมตีเพิ่มหนึ่งครั้งอ่ะมันจะลดลงนะครับ ส่วน skill ที่สี่เป็น passive ติดตัวนะครับ ก็คือถ้ามีเพื่อนในทีมตายเนี่ยนะครับ ก็ ทุกการตายนะเดี๋ยวดู skill ที่ห้าดีกว่า ทุกการตายของเพื่อนนะครับ น่าจะเพิ่ม พลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม stack ให้ด้วยนะไอ้มันแปลว่าความตั้งใจ <laughs> แปลว่าการตั้งใจนะครับห้า stack เพิ่มห้า stack ก็คือหมายถึงว่าถ้าเพื่อนในทีมตายหนึ่งคนนะครับในและถ้า อ่า skill ทุกอย่างเลเวลห้าหมดเนี่ยก็จะทำให้ไอตัว ร่างแยกเนี่ยมันโจมตีได้เพิ่มหนึ่งครั้งนะครับ ก็สูงสุดสูงสุดห้าครั้งนะครับ ซึ่งพลังโจมตีก็เทียบเท่าของ ตัวคาน่อนเลยนะครับ ก็คือร่างแยกกับตัวคาน่อนพลังโจมตีเท่ากัน แล้วก็จะทำให้ตัวคาน่อนเป็นอมตะด้วยนะครับ ถ้า skill นี้ ถ้า skill นี้นะครับ อ่า เต็มนะครับ ถ้า skill นี้เต็มจะทำให้ทุกครั้งที่ ที่เริ่ม turn ขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะได้ลูกไฟสามลูกด้วย โอ้โห โกงไหมล่ะนะครับ แล้วก็เป็นอมตะด้วย อ่ะ เราไป เราไปลองเล่นกันดูใน ศึกชิงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์กัน ในเขาเรียกว่าแฟร์ พี วี พี เนาะ อะไรเนี่ย ทีนี้เขาโหดจัง
心ゆくまで相手をしてやる。
อืม พอสังเกตไหมครับ พอเริ่ม turn แรกมาปุ๊บ คาน่อนจะ ได้ลูกไฟเพิ่มอีกสามลูกเลย
死ね！
<laughs> เวรกรรม
出ます。
โอ้ย อืม
愛を知りなさい。
星雲祈願。
愛と平和の大地、愛を知りなさい。
โดนสะเก็ดด้วยนะแหม่ ชูล่า ชูล่าจะเอาอ่ะ มาสิชูล่ามา
問答無用。
エクスプロージョン。
食らってみろ。
受けてみな。これからだよ。
心ゆくまで相手をしてやる。見よ、ゴールドセイントの真の力を。
覚悟なさい。
愛を知りなさい。
我がコスモ。
อืม
面白い。
อืม
問答無用。
行くかい？これからだよ。
อื้อหือ ทำไมพี่ไม่ระเบิด
タウラスのアルデバラン
心ゆくまで相手をしてやる。
最強の剣。
息の根を止めてくれるぞ。
อืม สี่
受けてみよ。
สี่ stack ได้แค่สี่
全力であなたを撃つ。
อืม
食らってみろ。
อืม
面白い。
เรียบร้อย เฮ้ย ก
俺はまだ立ち上がれる。
็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจมินี่คาน่อนถือว่าเป็น อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวพลิกเกมได้อะเออถ้าคุณอัพ skill ให้มันสุดนะ มันพลิกเกมได้จริงๆนะครับ แต่ก็นะก็ต้องแลกมาด้วยกับไอตัว สมุด skill <laughs> เยอะเลยทีเดียวนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับการรีวิวเจมินี่คาน่อนวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปละ